ทุกคนถึงจะเจอเรื่องลำบากมามากมายนะ ก็กินดื่มสนุกไปด้วยกันเถอะนะ จงดีใจที่มีชีวิตอยู่ สงครามครั้งใหญ่จบแล้ว พวกเราได้รับความสงบสุขกลับคืนมา
ข้าคือสหายร่วมสาบานที่อยู่ในวิญญาณของริมูรุ
เวลโดราที่ฉันเคยผนึกไว้ก็ได้กลายเป็นพรรคพวก ต่อไปก็ถึงเวลาตัดสินกลับ อีกฝ่ายก็คือ เครแมน ฉันไม่มีเหตุผลที่จะญาติดีกับมัน
พวกแกเป็นใคร แหมแหมแหมจริงพวกกระผมก็ไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องปกปิดตัวตนอันนะ
ตอนเริ่มสงครามพวกเรารวมตัวกันกับประเทศฝั่งพันธมิตรเพื่อประชุมกัน
ถ้าพูดถึงเคลแมน เทียบกับท่านที่เพิ่งได้เป็นจอมมารใหม่ๆ เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่ควรประมาทนะครับ ประเทศนั้นมีเพียงแค่ประชากรเยอะ มันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่ฉันเสียแรงลงไปไหมนะ
ตอนนี้มีทัพมาร30,000 นาย ของจอมมารมิริมกำลังเดินทางมาขอรับ
ไม่ได้มาเพื่อชนะ แต่มาเพื่อฆ่า
จอมมารจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียว
มังกรวายุครั่งกับสลามเอ๋ย จำเสียงนี้ไว้นะ เสียงแห่งการทำลายล้าง ด้วยมือของฉัน
ถ้ามายุ่งกับพวกพ้องฉันล่ะก็ ฉันจะให้รางวัลอย่างสาแก่ใจเลยล่ะ
ประเทศของเทมเพสมันกำลังจะพินาศแล้วนะ
ว่า
ว่าไงนะ
ไงนะ
งานฉลองของเหล่าจอมมารมันเริ่มขึ้นแล้วยังไงล่ะ
ยังไงฉันก็ชนะ
ต้องชนะ หมอนั่นมันทำให้ฉันโกรธแล้ว เกิดใหม่อีกทีก็เป็นสลามไปซะแล้ว
ขอให้งานฉลองวันพูกิสสนุกมากขึ้นทีนะ